วันนี้ทางเทศบาลนครสงขลาโดยท่านนายกมีรัตรนสินเสรดีนะคะเรามีกิจกรรมประกวดเรือคระนะคะมีประเทศประเพณีนิยมเรือคระอนุรักษ์ท้องถิ่นแล้วก็ขบวนแห่เรือค้ะตอนนี้อยากจะนำเรียนไปสักนิด พระประเพณีน,นิยมเนี่ยเราจะมีรวมทั้งหมดทับด้วยสิบสองวัดที่เข้ารว่วมกิจกรรมในวันนี้อเอะารับพระอนุรักษ์ท้องถิ่นรวม15วัดนะคะแล้วก็ขบวนแห่ด้วยรวม20วัดนะคะแสดงว่าร,รวมกันแล้วเยอะมากคะและ เป็นขบวนเข้าสู่พนมพิธีนะครับก็คือเรือยพัดจากวัดวาดตำบลวัดขนุนอำเภอสีหนครจังหวัดสงขลาครับโอเคค่ะแล้วก็อีกวัดหนึ่งนะคะอีกวัดหนึ่งวัดเขาแก้ววัดเขาแก้วนะคะตรงนี้วัดเขาแก้วนี่อยู่ที่ตำบลวัดเขาแก้วจากเขาลูกช้างเขาลุ่มช้คุญบุญหรืเขาแก้วแสบ้านเราอ๋อใครใคร ใกล้ๆนะคะก็เป็นถินว่วัดหนึ่งค่ะเดี๋ยวร่วมขอบคุณครับเดี๋ยวร่วมขอบคุณนะคะ<น><อ>ก<อ>็วันนี้เรียกดว่าใครมาลากเรือมาได้ครบทุกกลับแน่นอนนะคะแน่นอนที่สุดกินมบุญได้บุญกลับบ้านต้องต้องมาดืนรอตรงนี้ได้ต<อ>ั้งแต่แรกที่ได้ม<อ>า <sk r ump> variety of decorated carriages, <laughs> that is today we call Rua in different styles, high, old Thai, traditional uh, and cultures. Today, if you would like uh, to visit all of these are you can join and the touch Pool.